ลนด์มาร์คใหม่ในพื้นที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดโฉมศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคารแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองน่านค่ะ นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำส่วนราชการและสื่อมวลชน เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคารแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองน่าน พื้นที่เรียนรู้ด้านวัฒนธรรมศิลปะและวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างระบบคิดแก่เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปค่ะโดยมีนายอดิตหลายชูไทยประธานกรรมการมูลนิธิเพาะพันธุ์ปัญญา นายพรชัยยงนพกุล ประธานสรรสร้างมูลนิธิกสิกรไทย พร้อมคณะผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้นันทสิปปาคารจัดแสดงงานด้านภูมิปัญญาล้านนา ศิลปะดั้งเดิมและศิลปะร่วมสมัย ตลอดจนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและความยั่งยืน พร้อมนิทรรศการสำคัญ หก ห้อง ได้แก่ ห้องเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า มุมจัดแสดงรถพระที่นั่งแลนด์โรเวอร์ พิพิธภัณฑ์ศาลากลางจังหวัดน่าน นิทรรศการเทคโนโลยีกับมนุษย์ ห้องน่านซิมูเลชัน นำเสนอการจัดการขยะผ่านเมืองจำลอง สาม มิติ และห้องสมบัติน่านที่รวบรวมเงินตรา เครื่องเงิน และผ้าทออันทรงคุณค่าของเมืองน่าน ถ่ายทอดเรื่องราวรากเหง้าและแรงบันดาลใจสู่อัตลักษณ์ใหม่ของจังหวัดในอนาคต โดยตัวอาคารได้ผสานความงดงามของศิลปะล้านนา และศิลปะบาโรกเข้าด้วยกัน ถ่ายทอดเอกลักษณ์เมืองน่านในมุมมองใหม่ ที่สง่างามระดับสากล ยึดหลักอารยสถาปัตย์และคำนึงถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม จนได้รับการรับรองมาตรฐานอาคารเขียวระดับแพลตินัม ตามเกณฑ์ทรีส์ของประเทศไทย ผู้ที่สนใจค่ะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท น่านวิสดอม ดอท โอ อาร์ จี หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ